300-400ไหม ต้อง300-400นะอย่างน้อยเนาะ300-400เนาะ ขอสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดี AI ขอบคุณที่ให้พวกเราได้ทำงานนะคะก็ พวกมีดพวกผ้าพวกแหลมๆของมีเคียวมีเกี่ยวมีคมเสียมจอบ อย่าไปทาทีละสี่ทีละสี่ทีละสี่ <coughs> นะคะทีละสี่ทีละสี่ภาพ3 ครั้งอ่ะ ปกติเราลง3 ครั้งใช่ไหมแต่แม่เสงี่ยมมันลง เนี่ยแต่ต่อเนื้อหานะ ขึ้นแดงเราต้องทำยังไงคะ มีวิธีกด แล้วทีนี้ก็เหรียญเราก็ไม่ขึ้น เหรียญเราก็ไม่ขึ้น แต่พอมามีคนเข้าใจที่ ก็ขยับขึ้นมาเป็น5เป็น6เป็น9นะ อุบล เราต้องเลือกที่จะถ่ายคลิปที่ไม่ค่าการมองเห็นในเวลานี้เหมือนทุกวันนะมันก็จะเป็นอะไรที่เราทำอะไรเสร็จเรียบที่นั้นๆไปถ่ายพระพุทธรูปก็ไม่ได้เด้ออุบล ชาติศาสนามหากษัตริย์ทีมที่ไปศึกษาดูเนี่ย เขาติดแดงขึ้นมาเพราะอะไรเพราะว่า วันนี้มีเมนูอาหารผัดหอย คุณของศรีก็ทักทายสวัสดีค่ะคุณสมชายจ้านะคะทักทายกันค่ะ ไม่แจ้งว่าคลิปนี้ผิดคลิปนี้ผิดเขาไม่แจ้ง เขาจะเอาแดงให้เราเลย <laughs> เนาะเขาเอาแดงให้เราเลย เพราะฉะนั้นนะมันลำบากค่าเพิ่ม ของโบนัสนะคะ เขาจะถูกนำส่งดีคือเรากดหัวใจจะเป็นแบบนี้ให้ระวังนะ คุณผ่องศรี อยู่ในจาน อาหารอยู่ในจานน่ะอย่าให้มีเป็นตัวเป็น 2:30 ก็เข้าไปฟังได้ 2:30 โค้ชเขาจะพูดให้ความรู้ในเรื่องการ ต่างๆให้ถูกวิธีและที่เราจะนี้วันนี้ไม่ดีเท่าไหร่วันหน้าอาจจะดีขึ้นใช่ไหมอุบลว่าไหม เป็นไดแม่ สบายสบายเนาะ บางคลิปนะแม้แต่อธิบายเหมือนที่คุณแม่เสงี่ยมพูดนี่นะคุณผ่องศรีเรื่อง แค่คลิปที่คุณแม่เสงี่ยมแชร์มา ทุกวันหน้าเฟซมีให้ฟังนะคะ คุณสมชายเป็นยังไงบ้างคะวันนี้ลื่นไหลดีไหม ทีม3คุณสมชายคนบ้านๆเคยเข้าไปในคลิปคุณสมชายแล้วนั้นรอบหนึ่งตั้งแรกแรกเลยแรกแรกตอนที่เรายังไม่ได้ดูเป็นปกติ ไม่ได้ไปไหนนะคะยังทำงานอยู่ทุกวันถ้ามีเพื่อนเข้ามาเราก็จะได้พูดคุยกันโอ้ยชื่อนี้หาตั้งนานยังไม่เจอเลยเนี่ยจนข้ามไปแล้วนะนี่เขาบอก จนข้ามไปแล้วโอ้ยน่าสงสารตัวเองจังเลยเด้อ นั่นแหละจะได้เงินดีแต่ว่าสมานก็จะมีเวลาน้อยสำหรับงานตัวนี้นะ เพราะฉะนั้นเราก็อยากบอกให้พวกไหนที่เขาประเมินผลให้เราหรือเปล่า ต้องมีเพื่อนเยอะๆต้องมีคนมาคอมเมนต์ให้ภาพเราเยอะๆมันจะเป็นได้กดทั้ง5เป็น5ครั้งนะคลิปสีภาพนะจะกดเป็น5ครั้ง อันนี้ก็อยากนะคะสวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ก็ทักทายกันนะคะ ที่คุณแม่เสงี่ยมพูดมาเมื่อกี้เนี่ย ต้มปลาแกงปลาปิ้งปลาย่างปลาอะไรต่างๆนะได้เจอกันเลยกับสมานตอนนี้เห็นสมานก็ไปค้าขายคงไม่มีเวลามาทำเนาะ สวัสดีสุชาดาสุชาดา สุชาดาสวัสดีขึ้นมาติดแดง ติดแดงผิด จากเนื้อหา ผิดต่อกฎเนื้อหา แดงขึ้นมาแท็กอะไรเงี้ยเราก็ไปกดดูก็ไปหาในห้องนั้นอีกนะคะ สุชาดาบอกว่าผลตรวจ สวัสดีค่ะสวัสดีชาว Facebook สวัสดีชาวริว สวัสดีชาวครีเอเตอร์สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านสวัสดีค่ะ คุณผ่องศรีบอกสวัสดีค่ะคุณแม่เสงี่ยมจ้า สวัสดีค่ะคุณผ่องศรีนะคะ ค่ะแม่เสงี่ยมจ้าจะมีอะไรดีๆก็จะมาเล่าให้ฟังอยู่ตลอดถ้าเข้ามาหาก็จะได้ยินถ้าใครเขาไม่เข้ามาหาก็จะไม่ได้ยินฟัง นะคะ ในเรื่องของโบนัสถ้าคนพิมพ์ให้เราเยอะๆเราก็จะได้ เหรียญเยอะนี่แม่เสงี่ยมไปดูไม่กี่วันก็ได้หลายเหรียญแล้วนะไฮเดอร์เพราะว่าคุณแม่เข้าไปอยู่ใน ไปศึกษาในทีม ส่วนมากก็จะเป็น เขาก็จะดันพวกในทีมไหมคะ แต่นามสกุลในนั้นมีแค่ เสงี่ยมสุริวงศ์ เพื่อนก็ข้ามชื่อฉันคุณสงกรานต์ขอบคุณคุณผ่องศรีขอบคุณคุณ สุชาดาขอบคุณคุณสมชายคนบ้านๆนะคะ ข้ามบุญมากสวัสดีคุณวุฒิชัยคงจะผ่านมาเนาะคุณวุฒิชัยมูลศรีแก้วคงจะผ่านมาเห็นแม่เสงี่ยมทำอะไรอยู่ แต่ว่ากำลังรับชมลง2 ครั้งนะแต่เดี๋ยวนี้ก็จะเริ่ม3แล้วนะเพราะว่า ก็ว่า โบนัสลื่นไหลดีลื่นไหลดีในทีมศึกษาดูแล้วก็คนในทีมเขาก็กดให้ เขาบอกว่ามันเห็น10 ตัว 20 ตัวก็มีนะ แต่พวกเราทำไม่เป็นนะแต่ว่าถ้าใครได้นะแต่แม่เสงี่ยมอะ อาจจะไม่ถึงสิ้นเดือนเขาเพราะว่าเขาให้100 เหรียญใน30 วันเนาะอธิบายว่าภาพนิ่งสร้างรายได้หรือว่าภาพนิ่งอะไรก็แล้วแต่ ภาพนิ่งเปิดค่าการมองเห็นก็ได้ภาพนิ่งสบายดีบ่จ้า สบายดีอยู่ลูกอุบลสบายดีอยู่จ้า แต่ก็ว่าเยอะมาก <laughs> แม่นางพูนทรัพย์บอกว่าได้เยอะมากเนาะ ทุกคนก็ได้นะไม่ใช่ไม่ได้แม่สยามก็นะชื่อผ่านแล้วนะแต่เราไปอยู่ห้อง999แล้วใช่ไหม จากบ้าน พิมพ์3ใช่ไม่ค่อยมีคนเข้าไปหานะ ไม่ค่อยมีจริงๆมีไม่กี่คน วันนั้นก็ 2-3 วันมานี้ก็ยังได้ร้อนเนี่ย เดือดร้อนๆอยู่เนี่ยแม่ผ่องศรีก็ไปกดตรงนั้นแล้วก็มากดคำว่าลบอยู่ข้างล่างกดคำว่าลบมาอ๋อแล้วรู้เรื่องอะไรไม่เป็นอะไรเนาะ ไม่เป็นอะไรเนาะสุชาดาเนาะ เหรียญบ่มี เหรียญบ่มีเลยจ้า เอา เหรียญไม่กดรู้สึกว่ากดแล้วนะ ของผ่องศรีกับของสุชาดารู้สึกว่ากดแล้วนะลองไปดูนะมีไหม เห็นโฆษณาเห็นอยู่2 คน เนี่ย มันแปลกอยู่เด้ว่าบางครั้งมันก็เห็นบางครั้งมันก็ไม่เห็น แท็กอะไรเงี้ยเราก็ไปกดดูก็ไปหาในห้องนั้นอีกนะคะ สุชาดาบอกว่าผลตรวจ4 ภาพเลยค่ะ4 ภาพเลยคุณผ่องศรี นี่คุณแม่เสงี่ยมก็ยังพูดเรื่องว่า เดือนต่อไปหรือไม่มันเป็นโบนัสไม่แน่นอนไงคะโบนัสเขาจะมีให้อยู่3 เดือนแต่ว่าเราจะอยู่ในขาสมชายคนบ้านๆเคยเข้าไปในคลิปคุณสมชายแล้วนั้นรอบหนึ่งครั้งแรกแรกเลยแรกแรกตอนที่เรายังไม่ได้ก็แยกกันแล้วเนาะคุณสมชาย เคยเข้าไปแล้วนะเคยเข้าไป คอมเมนต์คลิปแล้วนะคะคุณสมชายเราส่งไปของเราเนี่ย เขาว่าไม่ให้เรากดของตัวเองว่า นะเขาไม่ให้เรากดของตัวเอง ก็เป็นเพื่อนเพื่อนอีกคนนึงอะคุณสมชายตั้งแต่เข้าไปใน ทีมนี้นะคะรู้สึกว่า ขยับเขยื้อนดีขยับดีนะคะขยับดี ลูกทำกับข้าวในครัว หม้อต้มเดือดเดือด หม้อแกงเราเนี่ยแกงเดือดเดือดเนี่ยแกงหน่อไม้แกง ประโยชน์อะไร เราทำอะไรอยู่คนดูแล้วคนดูฟังแล้วได้ประโยชน์อะไรไหม ในวิธีการดูหรือว่ากดโฆษณาเป็นอะไรเงี้ย ก็ไม่กี่คนนะคนดูแม่ก็ไม่กี่คนนะก็คลิปที่คุณแม่เสงี่ยมแคร์มา ทุกวันหน้าเฟซมีให้ฟังนะคะ คุณสมชายเป็นยังไงบ้างคะวันนี้ลื่นไหลดีไหม ทีม3สุดนะคะเราไม่หยุดหยุดหยุดบ้างไปบ้างเดินบ้างวิ่งบ้างนะคะ แต่ถ้าวิ่งไหวก็อยากจะให้วิ่งถึงเส้นชัยให้เร็วที่เข้าเกณฑ์ก็คือมีคนดูเยอะ มีคนดูเยอะมีคนตอบคอมเมนต์เยอะอันนั้นโฆษณา จะมีเป็นคลิปที่เข้าเกณฑ์ ขยับกระโดดนิดนึงขยับกระโดดนิดนึงก็เป็นอะไรที่เรายังพอมีกำลังใจต่อ ไอ้ลื่นไหลดี เซนนั่นน่ะเนาะเซนเหรียญเป็นเหรียญแล้วไม่ใช่เซนแล้วเป็นเหรียญ บแล้วอันแย่ไหมคำว่าทั้งไลฟ์สดนะสุยดาก็ทั้งไลฟ์สดทั้งไม่สบายโอ้ก็ขอให้หอยลาย เนี่ยพูดแค่ใช้คำพูดนะไม่ได้ไปเห็นในกระทะด้วย เพราะว่าหลีกเลี่ยงในการ วันนี้ไม่ดีเท่าไหร่วันหน้าอาจจะดีขึ้นใช่ไหมอุบลว่าไหม